โอ้ย ผมง่วงว่ะทุกคน ง่วงจริงนะครับ ไม่รู้เป็นไรสงสัยดึกนะครับผมนะก็ ง่วงนะครับแต่วันนี้ก็ง่วงแต่ก็ต้องทำงานครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเราจะ วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการเอา เจ้าแคทเนี่ย นะผมเอาเดี๋ยวเราจะถมท่อเอาดินนะครับเอาตักดินใส่ดั้มแล้วเอาดินมาถมตรงนี้นิดนึงให้เพื่อให้ ดินมันเสมอกับท่อตัวนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาท่อลงแล้วกันนะผมขออนุญาตนอนเล่นนอนทำแล้วกันนะผม <laughs> นะผมไม่ไหวว่ะมันง่วงนะผมไปเดี๋ยวเราดูกันขับแบบสมจริงเลยแล้วกันนะผม โอ้ขออนุญาตนอนขับหน่อยแล้วกันนะผม ขออนุญาตนอนขับนิดนึงแล้วกันนะผมไปเดี๋ยวลุยกันเลย ไปครับผมไปเลยครับ ไปกันเลย ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวเราอุ้ยเฮียสายไฟ เดี๋ยวผมจะเดินไปตักดินใส่ดำนะทุกคนนะนู่นอยู่นู่นเลยครับผม ก็ อาจจะแปลกๆนิดนึงครับวันนี้นะ <laughs> แปลกๆอยู่ดีก็ง่วงก็จะหลับนะครับผมอากาศดีเกินนะครับผมบางทีนะครับผม ว่าแต่ว่าตรงนี้มันมีปลาเปล่าเนี่ย ขออนุญาตนอนเล่นนอนขับหน่อยแล้วกันนะผม โอ้ มีปลาเปล่าลูกพี่ เนี่ยครับผมคือแมคโครเนี่ยเวลาเดินเนี่ย เขาจะทำให้ถนนมันเสียหายน้อยที่สุด ก็คือแท็กข้างหนึ่งเอาไว้ข้างล่างเลยนะครับผมเอาไว้ข้างล่างถนนเลย นะครับเอาไว้ข้างล่างไปเลย แล้วก็แท็กข้างหนึ่งก็เอาไว้ข้างบนนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหลบรถก่อนแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตทำทางก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะเดี๋ยวหลบรถดำเดี๋ยวจะเอารถดำเอานี้ก่อน นะครับ ขออนุญาตหลบรถดำก่อนแล้วกันนะผม มันอากาศดีครับอากาศฝนตกนะ ตาแม่งก็จะหลับ <laughs> แต่งานก็ต้องทำครับผม มาโอเคเดี๋ยวเราไปเอารถดำมาก่อนแล้วกันนะผม ทุกอย่างจะใช้จอยตัวนี้กันหมดแล้วกันนะ ทุก <laughs> อย่างจะใช้จอยตัวนี้หมดเลยครับ โอเค ใช้จอยตัวนี้เล่นเลยแล้วกันนะผมสองอันนี่แหละ โอเค เดี๋ยวตักดินใส่ดัมสักครึ่งรถเดี๋ยวไปเทตรงนั้นนะครับ นะเดี๋ยวไปเทตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวแมคโครเดินไปนะครับผม นะครับ เดี๋ยวตักตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม ตักใส่เลย ดินอะไรก็ไม่รู้ดำๆเนี่ย ดินอะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอเค ตักดินใส่ดำนะทุกคนนะ มันตักยากยังวะทำไมมันไม่ค่อยเข้าอันนี้เลยอ่ะ โอ้ ทำไมเหมือนคนขับรถไม่เปลี่ยนเลยวะเนี่ยโอ้โห เหมือนคนขับรถไม่เปลี่ยนเลยวะอะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ย ตักดินใส่น้ำครับทุกคนครับ แหม เพราะว่า ท่อตรงนั้นมันสูงนิดนึงอ่ะ ต้องตักไปเป็นรถนู่นแหละผมว่านะตักไปเป็นรถเลยแหละนะครับ จวดครับผมตักใส่น้ำไปก่อนโอ้ยทำไมมันหกอย่างนี้ ทำไมมันหกอย่างนี้ขออนุญาตขับมองนี้เลยแล้วกันนะผมนะ เวลาขับจริงๆเราก็ขับมุมมองนี้อยู่แล้วนะมันไม่มีหรอกมุมมองข้างนอกอ่ะ รถจริงอ่ะ นะครับ คือทำไมมันตักดีไม่ค่อยได้วะเนี่ยทำไมมันเป็นอะไรวะเนี่ย มันเป็นอะไรของมึงเนี่ย ฮะ ทำไมมันตักไม่ค่อยได้วะ ฟืบโอ้ จวดครับผมนะครับ เฮ้ยโอ้ได้เยอะยังวะ แมบ โอ้โดนแท็กโดนแท็กโดนแท็ก เออ หรอ ขออนุญาตนอนเล่นนอนขับเลยแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> ปกติผมจะนั่งขับนะแต่ว่าวันนี้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับผม ต้องนอนครับผม ปึ๊บ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่ตักไม่ค่อยได้เลยวะ ตักไม่ค่อยได้เลยเนาะ มึงได้เยอะอย่างเนี้ยฮะไม่ใช่เทไปข้างล่างแล้วนะ ไม่ใช่นะ โอ้โห ฟันก็โดนไอ้นี่แล้ว โอ้โห แอร์ก็เย็นครับผม เย็นอากาศเย็นๆแบบนี้โอ้โหแม่งง่วงยิบหายเลย ยิบหายไปวอดเลยด้วยนะ แล้วเมื่อคืนนอนดึกด้วยนะครับแหม แวบนี่ จวดเลยครับผมจวดกันเลย จวดเลยครับผม ตรงนี้มันตักไม่ได้ทุกคนไม่รู้เป็นไรนะครับ ตักไม่ได้นะครับ ตักตรงนี้หน่อยละกัน มันเอ้ยเจ๊ดินแม่งดินหมดเร็วยังวะ ดินหมดอย่างเร็วเลย ดินหมดโคตรเร็วอ่ะ แป๊บนี่ สบายสบายชิวๆนะครับผม นะชิวมากเลยแหละนะนั่งขับอ่ะเอ้ยนอนขับอ่ะ ชิวมากเลยอ่ะโอ้โห ปรับเบาะเอนได้ปรับแล้วนะเนี่ยทุกคน ไปพอแล้วล่ะเดี๋ยวไปเอาไปเทกันเลย เดี๋ยวตามไป โอ้ได้ 51% ได้อย่างน้อยเลยเอ้ย55ได้อย่างน้อยเลยครับผม ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ ตรงไหนอะตรงเมื่อกี้ไหม ตรงนี้โอเค เดี๋ยวเทลงเลยแล้วกันนะผม เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิ โอ้โหไอ้เหี้ยเกือบตกอะไรวะเนี่ย ดับเลยลูกพี่ คันนี้มันไม่มีไฟอีก ผมมืดจริงครับแมปนี้มืดจริงครับยอมรับครับ อันนี้ขนาดผมเล่นในคอมยังมืดขนาดนี้อ่ะ ไปเดี๋ยวจอดไว้ก่อน มืดจริงครับแมปนี้มืดจริง มืดมากครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไปนู่นกันนะครับ เดี๋ยวมีคนเอาดินมาลงครับทุกคน เดี๋ยวมีคนเอาดินมาลงฮะไม่เป็นไร เอ๊ะอย่างน้อยๆเราก็เดินไปแล้วก็ขอสักบุกกี้หน่อยไหมล่ะ สักบุกกี้หน่อยได้ไหมล่ะฮะ สักบุกกี้หน่อยลูกพี่สักบุกกี้หน่อย เฮ้ยไม่เต็มอีก ไป เดินทางกันเลยครับผม ใกล้ๆครับเดินใกล้ๆ โอ้ อยู่แคทเน็กเจนครับหน้างานนี้ก็อาจจะอยู่ยาวนิดนึงนะคนนะ อาจจะเบื่อหน้างานนี้นิดนึงนะครับ <laughs> หน้างานใหม่ครับ ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ใจเย็นเจน หน้างานใหม่ครับผมนะ เดี๋ยวเราจะเอาดินวางไว้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะไอ้นี่นะครับผม เนี่ยถ้าเราไม่เปิดไฟเรามองไม่เห็นเลยนะ คือผมเอาไอ้นั่นมาทุกคน อุ้ยเฮียจอดไกลเลยคือผมเอาตัวกระจกดำมาที่เราติดฟิล์มกระจกอ่ะ คันนั้นอ่ะไอ้เหี้ยมองทำงานแทบไม่ได้อ่ะ ทำงานแทบไม่ได้อ่ะทุกคน ได้ไหม น่าจะได้อยู่มั้ง เนี่ยผมทำงานแมคโครสบายนะครับนะ ยิ่งงานไหนที่ไม่ใช้สมองนะ งานไหนที่ตักดินไปเฉยๆที่ไม่ได้ใช้สมองโอ้โหนอนขับสบายเลยสบายใจเฉิมเลย นะครับ แต่งานนี้ก็ใช้สมองอยู่แต่ผมง่วงครับไม่เป็นไรหรอก <laughs> ง่วงครับ ดูไปเพลินๆแล้วกันนะ ใครชอบสำหรับคนที่ชอบแล้วกันนะผม อันนี้เร่งเครื่องอยู่เนี่ยกูเร่งเครื่องหรือเปล่าวะเนี่ย กูเร่งเครื่องอยู่ด้วยเนี่ย ไม่บอกไม่รู้เลยว่าเร่งเครื่องเนี่ย นิ่มมากครับ เปิดไฟ เอาเปิดสุดเลยแล้วกันนะเอาสว่างสว่างไปเลยมันมืดดีนักนะครับผม มืดจริงครับเหมือนทำงานกลางคืนเลยอะ เอาสว่างสุดไปเลยแล้วกันครับ วิดีโอจะได้สว่าง มาเดี๋ยวเราไปลอง ตักไอ้นี่ดูเอาท่อมาลงดูมันจะลงได้หรือเปล่า เฮ้ยเชื่อสายไฟสายไฟ ลืม อุ้ย โอ้ถ้าเป็นของจริงขาดนานแล้วนะ ขาดตั้งนานแล้วถ้าเป็นของจริงอะ แล้วมึงกิ้งมาอะไรตรงนี้วะเนี่ย ฮะ มึงกิ้งมาอะไรตรงนี้เนี่ยลูกพี่เอ้ยหนอ มานี่ ออกไปก่อนออกจากสายไฟก่อน หยุดเน่ไปไม่ได้หรอก ใครให้ไปแล้ว ใครให้ไปแล้วไปนู่น ลงไปข้างล่างนู่นที่ของนาย ลงไปข้างล่างลูกพี่ เอาเฮียไม่โดนอีก <laughs> ดันไม่โดนอีกอะไรวะเนี่ย ลงไปข้างล่าง เฮ้ยหยุดหยุดหยุดกูจะอุ้มเลยหรือเปล่าเนี่ย มึงลงไปแล้วก็ไปเถอะไอ้เหี้ย โอเคเดี๋ยวเราจะลองอุ้มดูนะครับ ปึ๊บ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 ไหลเข้าไหลเข้าบุ้งกีไหลเข้าบุ้งกีโอเค แหมอุ้มแค่นี้แหละครับทุกคนครับอุ้มแค่นี้แหละ ปุ๊บนี่ เฮ้ยได้อยู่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 โอเคได้อยู่ โอ้แสดงว่าต้องใส่ดินอีกเยอะเลยนะเนี่ย โอเคได้อยู่ครับผม ปึ๊บ คลิปนี้ไอ้นี่ทั้งคลิปเลยนะ เขาเรียกว่าอะไร มุมมองภายในทั้งคลิปเลยครับทุกคน โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปเอามาอีก เราได้กี่นาทีวะเนี่ยอย่างเพลินเลย13 นาทีเองเดี๋ยวไปเอาท่อมาอีกครับผม เดี๋ยวไปเอาท่อมาอีกก่อน สักอัน นะครับผม เนี่ยเดินกลับไปกลับมาเนี่ย เอ้ยผมอุ้มขึ้นรถดำได้หรือเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ เอาเตะมันลงท่อแล้วก็เอ้ยเตะมันลงร่องแล้วก็อุ้มขึ้นรถดำเนาะลองดูครับผม โอ้ย ตาย ง่วงชิบหายเลย <laughs> ง่วงชิบหายไปวอดเลยครับผมนะ ก็ลงให้สำหรับคนที่ชอบนะทุกคนนะแต่ผมก็ชอบนะหน้างานแบบนี้ หน้างานมันแปลกใหม่ดีอ่ะมันไม่เบื่อนะครับหน้างานแบบนี้ เล่นยังไงก็ไม่เบื่อครับบอกตรง นะ เล่นไงก็ไม่เบื่อ จริงๆหน้างานแบบนี้นะผมชอบ เอ๊ะผมว่าใส่รถดำมันไอ้นี่หรอก มันเขาเรียกว่าอะไร ใส่รถดำไม่ได้มันตกนะมันตกผมเคยลองแล้ว มานี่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  เดี๋ยวจะลองอุ้มดูนะครับ อุ้มได้เปล่าเนี่ย อุ้มได้ไหม เฮ้ยอุ้มได้เฉยโอ้โหเอ้ยโอ้โห ไม่ต้องเขี่ยลงร่องเลยมีเทคนิคการอุ้มแล้ว ไม่ต้องเขี่ยลงร่องแล้ว ผมมีเทคนิคการอุ้มแล้วทุกคนเอามาไว้ใกล้ๆแท็กเนี่ย เอาไว้ใกล้ๆแท็ก สาเหตุที่ผมเปิดประตูก็คือเปิดให้มันสว่างนะทุกคน ถ้าเราปิดมันจะมืดนะครับ มันจะดูทึบๆ นะครับ เปิดประตูขับแม่งเลยนะครับผม แอร์ออกช่างมัน รวยครับผมรวย เฮ้ยทำไมมันยากจังวะเนี่ย ผมว่าไม่ใช่ละมันยากเกิน ไปมึงลงหลุมไปเลย ลงหลุมไปเลยทั้งนั้นอ่ะลงหลุมไปเลย ไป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 นู่น เฮ้ยจุดต้นไปอีก ไปไปลงหลุมไปเลยถ้าจะยากขนาดนี้นะ ไป มันชุดต้นไม้เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคได้แล้ว ลงหลุมไป อึ๊บเน่ จากนั้นเราก็จะตักเอาในหลุมนะทุกคนนะ ตักเอาในหลุมนะครับ แฟบปึ๊บโอ้โหไม่ได้วะมันยังไม่ลงหลุมเลยมันจะได้ได้ไงนะลงหลุมไปนู่น ลงหลุมไปลงหลุมไป เอ้ยใจเย็นๆ แฟบ จวดครับผม ปึ๊บได้ไหมไม่ได้อีกจึ๊บ เบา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  ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วต้องเบาๆนะทุกคนนะ เห็นไหมต้องมือนิ่งๆนะมือไม่นิ่งไม่ได้นะ ไปทีนี้ก็เดินทางกันเลยครับผม ไปกันเลย นะครับผมท่อนที่สองนะครับ ท่อนที่สองเดินกันแบบ แท็กพังกันเลยทีเดียวนะทุกคน เดินเยอะจริงๆครับโอ้โห เดินกันแท็กพังเลยอะนะครับ ต้นไม้โดนหรือเปล่านะ ไม่น่าโดนหรอกมั้ง โอ้ เยอะพวกกี่ลากพื้นเลยเหรอไม่ลากไม่ลาก เหมือนเราทำงานกลางคืนเลยอ่ะเยอะเวลาบ่ายโมงแท้ๆ หรือว่าเมืองนี้เป็นเมืองหนาวอะ เมืองนี้เป็นเมืองหนาวล่ะ เดี๋ยวค่อยๆเอาลงก่อนแล้วกันนะผม ค่อยนะผมต้องค่อยๆนะครับ แม่ทีอย่างงี้ก็ค่อยแล้วทีตอนตักแม่งไม่ดู <laughs> ตอนตักไอ้ตักจากแรงครับ ตอนวางอย่าค่อยอ่ะ เฮ้ยโอ้โหผมยังไม่เอาดินวางเลย เจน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  ตักมาก่อนตักมาก่อนลืม ตักกันมาก่อนตักกันมาก่อน เนี่ยตอนตักทำอย่างแรงครับผม เฮ้ยมึงอย่าลงไปดิ ตอนตักอะทำอย่างแรงครับ ตอนวางอย่างค่อยอะ จะขึ้นมาได้ป่ะวะเนี่ย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาวางไว้ขอบฝั่งนี้ก็ได้ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนมองไม่เห็น ตัวเดินบัง เอาวางไว้ขอบนี้ก็ได้เดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะผมมันง่วงจริงครับขออภัยด้วยที่นั่งแบบนี้นะนั่งขาแบบนี้นะ ง่วงมากครับ โอเคผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผม รถก็จะพังแล้วเดี๋ยวโอ้โหเปื้อนใช่ไหม มืดจริงครับแบบนี้นะ มืดมากเดี๋ยวต้องเอาดินโรยไปเยอะๆนะผม โหดินถมเยอะอีกเยอะเลยเดี๋ยว ดินถมอีกเยอะมากครับ นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับ